เข้าสู่ละครเคยดูช่วงละครของเราไหม
ชอบมาก
อ่า
เราจะรู้สึกว่า Gang 3 Cha เนี่ย
ครับ
ทำอะไรได้ทุกอย่างจริง
อืม
จริงๆ
วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เขาทำได้ เพราะว่าละครของเรานี่เกี่ยวกับเรื่องของสนามกอล์ฟอุ้ยเขาชอบเล่นกอล์ฟมาก
ๆโอ้โห
อ๋อแต่ละคนนี่แหมฝึกกันใหญ่เลย
พี่ตั๊กก็เซียนไม่ใช่เหรอ
จริงๆเหรอ
โอ้พี่ก็ชอบเล่น
ชอบเล่นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เล่นจนตัวดำมิ่มเลย
สามคนนั้นชอบเล่นกอล์ฟ
ชอบเล่นกอล์ฟเพราะว่าละครของเราในวันนี้
ครับ
ชื่อว่ามนต์รักสนามกอล์ฟค่ะ
ใช่ค่ะพริ้งเองค่ะ ก็ใช่สิคะคุณนักสืบคุณไม่เป็นฉันคุณไม่รู้หรอก ฮะฮัลโหล ขอโทษค่ะโทรผิดเหรอคะ เมื่อกี้บอกเบอร์นี้น่ะฮัลโหล
สวัสดีครับ
คุณนักสืบหรือเปล่าคะ
ครับผม ฮัลโหล
คุณคุณเข้ามาในหมู่บ้านยังคะ
ฮัลโหล
โอ้โหรุ่นหาคลื่น
โอ้ระบบสั่นด้วย ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
คุณพิงเผาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณประสิทธิ์
ครับผม
คุณจริงด้วย เป็นนักสืบ โอ้ย
เมื่อกี้ผมก็ยืนคุยมองคุณคุณบอกไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้ก็เรียกเอา ใช่ใช่อะ
อ้าวเดี๋ยวครับเราจะไม่เปลืองโทรศัพท์มากเหรอเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รู้สึกลำบากไหมคะ
ตั้งแต่มีมือถือรุ่นนี้ผมลำบากมากเลยครับเนี่ย
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ลงไหมคะ
โล่งเลยหายอึดอัดด้วยครับผม คุณ
เข้าเรื่องเลยนะคะคุณประสิทธิ์
คุณพริ้งเพราคุณมีปัญหาเรื่องสามีใช่ไหมครับ
ฉันแต่งงานกันมาแปดปีเต็มๆเราไม่มีลูกด้วยกันค่ะ
เขาไม่ขยันเหรอครับ ไม่ขยันเอาใจดูแลครอบครัวเหรอครับคุณไม่มีบุตรไม่มีธิดาอย่างนี้
เขาขยันเอาใจดูแลดิฉันค่ะแต่มาพักหลังรู้สึกเขาแปลกประหลาดไปเขาไม่ค่อยเข้าบ้านเป็นเวลา
ผมทำอาชีพนี้มาทั้งหมดสิบกว่าปีแล้วครับผม คุณนายพิงเผาครับ ทำไมคุณนายโสโครกขนาดนี้ล่ะครับ ส่วนตัวผมก็สกปรกพอแล้วฮะ แล้วนี่เขายังไม่กลับเลยใช่ไหมเขาบอกไปไหนนะ
ผมก็ไปที่กอล์ฟ
ไปตีกอล์ฟ
เรื่องงานน่ะคุณนักสืบง่ายๆนะคุณถ่ายรูปสามีฉันกับกิ๊กมานะ
ครับ
ที่เหลือคุณอยากทำแล้วคุณทำไปเลยฉันต้องการรูปใบเดียวฉันจะฟ้องหย่าฉันจะขายบ้านหลังนี้
ผมจะหาวิธีถ่ายรูปสามีคุณ กับกิ๊กเข้ามาให้ได้ นายมีสักสามพันนะครับผมจะไปซื้อกล้องถ่ายรูป
แหมคุณก็อามคุณเป็นนักสืบมาต้องสิบสิบปีแล้วคุณจะไม่มีกล้องได้ไง
ผมก็เพิ่งรับงานแรกงานนี้แหละครับผม
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาหรอก ไอ้เรื่องหนีเมียเที่ยวขอให้บอกอะ <laughs> ชีวิตแค่โดนทำลายแต่ในที่สุดไม่โดนทำลาย เออรู้สึกจะหลับเลย อืมตื่นยังวะเนี่ย กี่โมงยาวนี่มีหนังกลางแปลงแล้วคนเยอะ ดื่มแล้วมันก็ฉี่บ่อย เอ้า
เฮ้ยคุณ
หนังเข้าโทรศัพท์อ่ะ เฮ้ย
ธรรมดามันก็ช็อตอยู่แล้วเนี่ย
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับผม
ใครเนี่ยมันหน้าบ้านยืนหน้าบ้านผม
ผมเดินเที่ยวนะครับผม
หื
เดินเที่ยวนะครับไม่มีอะไรครับเดินเที่ยว
ตีสามตีสี่เดินเที่ยวเนี่ยเฮ้ยเพื่อนบ้านถือว่าเพื่อนบ้านเนี่ยสักหน่อยไหม
ครับผมอยู่โอ้โหผมไม่เป็นเลยครับผม
สักนิดนึงนะ ดื่มเพื่อมิตรภาพ
คุณเมาซอสพริกเหรอ
อืม เอ้า ถึงว่าวันนี้ผมเมาเผ็ดเผ็ด
โอ้ถ้าพี่รวยแล้วพี่มีทรงผมงี้ผมว่าอย่ารวยดีกว่าพี่นะ โอ้ยพี่อันนี้ ผมจะเรียกว่าทรงผมจะเรียกว่าหนังกลับดีครับเนี่ย
ไอ้น้องอย่าดูแต่เปลือกนอกกระเทาะเปลือกในแล้วก็ดูข้างในของพี่
เฮ้ย ไงกลับบ้านดึกๆเลยครับเนี่ยไปตีกอล์ฟใช่ไหม
หนีเมียเที่ยว
แล้ว
ไอ้ก๊อฟเป็นเรื่องหลัง
โอ้
หนีเที่ยวเป็นเรื่องใหญ่ วันหลังถ้าคบกับพี่เลยพี่จะพาเด็กๆมาจัดให้
โหแม่ เบอร์เบอร์มีเบอร์ป่ะเบอร์
ได้เดี๋ยวติดต่อกันเดี๋ยวพี่ให้นำบัตรไปแล้วกัน
ได้เลยได้เลย
เรียกผมสั้นๆว่าสุขุมวิท
อืมมันมันมันไม่เหมือนสุขุมวิทเลยนะ มันยาวมาก
ครับผม
ชื่อก็ยิ่งใหญ่และสุขุมวิท
ยิ่งใหญ่ครับ
ครับผม
นามสกุลผมอาจจะลุกครึ่งสักนิดหนึ่ง
อ๋อแม่แล้วประธานโทษชื่อสุขุมวิทนามสกุลเลยครับ
แลคโตสไปโรซิส นะ
มีณด้วยนะฮะ แหมไอ้นามสกุลผมงงพอมีณอีก
ครับ
นะจ๊ะนักฆ่านี่ไม่ใช่นะผมตลกกันแล้วไม่ใช่ไม่ใช่นะ
จะจะเล่นอยู่แล้ว
อ้าว
เหรอไอ้แก
โอ้เห็น
ทำไมกลับมาขนาดนี้
โอ้เห็นอยู่
ทำไมกลับมาขนาดนี้รออยู่เนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้วแล้วมันจะกลับมากินข้าวพร้อมกันทำไมทำอย่างนี้แล้วอะไรไม่จะกลับบ้านปล่อยตัวนี้ยังไงไอ้จูนัก
ไม่มีโอกาสพูดอะผมอะ ผมไม่มีโอกาสพูดเลยผมพูดคำเดียวนอกนั้นพูดหมดเลย เฮ้ยไอ้น้องมีอะไรโทรหากันนะนะเป็น
เคลียร์กัน
โทรไงแล้วเบอร์ไม่ได้ให้เลยพี่
เพื่อน นึก นึกถึงพี่และจะจำเบอร์พี่ได้
ผมว่าพี่ไปนอนเถอะถ้าคุยกันนานผมว่าพี่กับผมก็มีเรื่องกัน
บ้าน เนี่ยไปถอดเสื้อที่ไหนมาเนี่ยฮะเมื่อเช้ากระดุมไม่ได้ติดแบบนี้เนี่ยไม่ได้ติดแบบนี้
พ่อร้อนนี่ถ้าไม่อยู่ต่อหน้าเพื่อนสลบเลย
มา มาเคลียร์ มาเคลียร์กันมาคุยกัน มาคุยกัน
แม่
อะไร
แม่ก็รู้นิสัยพ่อพ่อเที่ยวพ่อก็กลับบ้าน เฮ้ยน่ารักเหมือนเดิม
ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวยืนทำไมเนี่ย
แล้วนี่จะมีความสุขกัน
โอ้ผมไม่ได้หยอกกันมายืนทำไม
บ้าวะเนี่ย
เออมีอะไรให้ผมช่วยไหม
เออน้อง เมื่อหลังโทรหากันนะคุยกัน
ครับผม สวัสดีครับ
อีกเยอะ
มายืนทำไม
นี่นะครับ นี่ครับผม
เอาละพอละ รองเท้าแคดดี้หรือรองเท้าไปเที่ยวไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้หิมะอะไรสักอย่าง
เมื่อก่อนก่อนที่หนูจะทำงานเป็นแคดดี้หนูเป็นนักร้องคาเฟ่มาก่อน เอาสักเพลงไหมคะ
ไม่ฟังครับผมไม่ชอบ เอ๊ะคนนั่งอยู่ในช็อปผมว่าน่าจะเป็นแคดดี้มากกว่าคุณนะฮะ
ไม่ได้หรอกค่ะน้องเขายังไม่แรงพอ
โอ้คุณแรงเหรอครับ
ค่ะ หมายถึงกินตัว <laughs> นายมีแฟนหรือยังคะนาย
อย่ามาพูดเรื่องนี้กับผมเลยเพราะผมเป็นคนรักครอบครัวครับ และอีกอย่างหนึ่งผมเป็นนายกสมาคมคนรักครอบครัวด้วยนะครับ ใครทุยจะตีหน้าเลย ครับผม ว่าคน คนดูในห้องส่งไม่เท่าไหร่แหละครับพวกตากล้องพวกสเตจด้วยกันนี่แหละ หัวเราะดีนะ อยู่อย่าอยู่เลย โอ้หลบใหญ่เลย ลูกปิงปอง โอ้เห็นกับตาเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มาตั้งใจจะมาตีเลยหรอกครับผมมา test สนามดู ผมจะมาเทคโอเวอร์ตรงนี้
เออ นาย นายจะซื้อสนามกอล์ฟจากที่นี่เหรอคะ
ถูกต้องครับ
นายมีเงินเหรอคะ
ทำไมแคดดี้ไม่เก็บฟันไว้เคี้ยวข้าว สิ่งเหล่านี้นะผมซื้อมาหลายที่แล้ว สนามที่พัทยาผมก็ซื้อไปแล้วสองสนาม
สนามอะไรคะ
ผมไม่บอกครับเป็นความลับของทางบริษัทครับ
โอ้
เรียกพญาเหี่ยวเรียกพญายม ตอนนี้เริ่มส่งโค้ดลับกับเจ้านายมาแล้ว
แล้วสนามที่นี่ คางคกจิ้งจกเยอะไหมฮะ
จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเยอะแต่ที่สำหรับหนูหนูภูมิใจเพราะว่าเป็นเพื่อนหนู
คางคกน่าจะเป็นเจ้านายมันเพราะว่ามันพูดคำว่าคางคก
ไอ้แท็กซี่
อ่ะ
ทำอะไร
ก็เป็นสายสืบไงวันนี้เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
เป็นสายสืบแล้วก็แต่งตัวมาเอ่อเป็นลูกกอล์ฟ
เก็บลูกกอล์ฟ เอามาเลยดิเล่นให้ดูดิเอามาเลยดิมายืนดิหน้าตามต้องให้มันชัดเจนเราแกล้งเก็บไปเหมือนไม่รู้ไม่ชี้
อ่ะ
อ่ะคุยลองคุยกันดิ
วันนี้ ฉันไม่ได้มาเล่นกอล์ฟหรอก
แล้วนายจะไปทำอะไรคะ
ฉันว่าจะมาซื้อสนามกอล์ฟแห่งนี้ซะหน่อย
นายมีเงินเหรอคะ
เอ้า
วอสี่ วอสี่กำลังตกลงซื้อสนามกอล์ฟกัน
สนามกอล์ฟที่เนี่ยฉันจะปรับปรุงใหม่เพราะว่าคางคกจิ้งจกจิ้งเหลนมันเยอะ
ส่งรหัสลับไปแล้วคางคกคางคก
อะไรค่ะ
มันมีเสียงอันนี้ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ด้วย
อ๋อนี่ถ้าใช้วอต้องมี
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยมัน
อ๋อนี่คือคือถ้าใช้วอต้องมี
อืมใช่ไปฝึกใหม่ปะ
เออ
โอ้พลาดตรงไอ้ตรง
เออพี่มี
ไป
นี้เลย
คึกๆไง
พลาดเลย
ไปฝึกเลย ไปฝึกก่อนแล้วก็ออกมาใหม่
นี่นี่ผมทำการบ้านดีแล้วนะ
ไปไปฝึกใหม่ไปฝึกใหม่ไปฝึกใหม่เลย
เออ มันต้องมีคึกๆไง
นี่
ไปไปฝึกก่อน
มาใหม่ให้เล่นแค่นี้โอ้
นะ ผมคิดว่าภายในสิ้นเดือนนี้ ผมจะต้องซื้อสนามกอล์ฟนี้ให้ได้
มีค่ะ นาย
จบกันแค่นี้
นายสวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะนาย
โอเคโอเคโอเค thank you
เออ
สวัสดีครับ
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 เออสวัสดี
ผมธรรมะครับ
โอ้
โอ้โห
ยินดีรู้จักคุณธรรมะ
อืมชื่อตัวเองธรรมะ
ครับผม
ธรรมะนามสกุลอะไรครับ
ชนะอธรรมครับผม
เออ
แหม
คุณนี่
ครับผม
เข้าใจตั้งชื่อ
ครับผม
ได้ข่าวว่าจะมาซื้อสนามกอล์ฟผม ผมบอกคุณได้เลยว่าผมไม่ขายนะครับ
ผมว่าคุณนั่งเย็นๆก่อนเดี๋ยวคุยกับเลขาของผม
เฮ้ยผมไม่อยากคุยกับใครเพราะว่าผมไม่อยากขายสนามกอล์ฟ
คุณไม่ขายไม่เป็นไรครับแต่ผมอยากให้คุณคุยสนุกสนานกับเลขาของผม
คุณจะส่งใครมาคุยผมก็ไม่สนนั่นแหละครับ
โอ้โห ไอ้จอมหื่นจากเมืองบ้านนา เดี๋ยวก่อนนะ
ใครผมอยากรู้จัก
พี่ ไหนพี่เอาเก้าอี้มาตั้ง แล้วแคดดี้ไปรอข้างหลัง เตรียมพร้อมเราจะได้ฉลองฉลองดื่มไวน์กันในการ ยอมขายครั้งนี้
โอ้ยรูปร่างน่ากินเหล้าขาว แหมบอกดื่มไวน์เอ๊ะไอ้น้องนั่นใคร
คุณสุขุมวิทครับ คุณอคติครับเรียนเชิญไปรอด้านในกับแคดดี้เดี๋ยวผมจะตามไป
ขอบคุณค่ะ
นี่คือเลขาของผม
หืม
คุณอภิเดช
หืม ชกอยู่ที่ไหนวะ
ชกอยู่แถวพัทยาฮะ เป็นจอมเตะแห่งบางนกแขวกครับ
นักมวยเนี่ย
เปล่าครับชื่อเขาเฉยๆเนี่ยคุณอภิเดช
เนี่ยผมชอบเขามากเลยสวัสดีครับ
เชิญคุณอภิเดชเห็นมารยาทเขางาม
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ จะคุยอะไรกับผมครับเชิญเลยครับ
เอ่อเอ่อโทษนะคะแค่เอ่อเซ็นตรงนี้นิดหน่อยเท่านั้นเองอะค่ะ
ตรงไหนครับ
ไม่ยากเลยค่ะแค่ แค่กดลงไปนะคะเซ็นลงไปนิดเดียว
ไอ้เรื่องกฎเนี่ยผมถนัดเลยครับ
ผมว่าคุณจะพูดก้าวร้าวคุณอภิเดชไปแล้วครับ
คุณธรรมะครับ
ครับผม
ถ้าคุณเหยียบนี้คุณเหยียบนี่ซะเลยดีกว่าครับ
ถ้างั้นผมคงไม่เกรงใจครับ
เฮ้ย ผมพูดประชด
ผมเป็นคนชอบประชดคนด้วยครับ เอาน้ำให้คุณเขาทาน
อ๋อค่ะได้ค่ะ
อะไรครับ
ดื่มน้ำเย็นๆซะก่อนนะคะ
เหมือนเดิม
อืม
ดื่มน้ำก่อนนะคะเย็นๆนะคะ
ขอบใจมากนะครับ
รุ่นนี้ขึ้นเขาเป็นไงฮะ แม่คุณนี่ไม่ไปทางเรียบนะขึ้นเขาอย่างเดียวเลย
ครับผม ชื่นใจจริงๆนะครับ เฮ้ย ผม เอ้ผมรู้สึก รู้สึกอาการไม่ค่อยดี เหมือนผมเวียนหัวตู้อุ่นๆนั่นเอง
สงสัยจะเป็นโรคหรือเปล่า
เรียบร้อยครับ
ผมยินดีที่ทำธุรกิจกับคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยอะไรเนี่ย
อยู่เฉยๆก่อน
เฮ้ยอะไรกันคุณ
ฮะ
นี่มันเรื่องอะไรครับ
คาตาเลยเนี่ย
คุณต่อยผมเรื่องอะไร
คุณถามว่าไงนะ
คุณต่อยผมเรื่องอะไร
เราต่อยเขาเรื่องอะไรเนี่ย
ยังไม่ตั้งชื่อครับ
โอ้ยขอโทษขอโทษ
เออ
เมื่อกี้คุณทำไม
อ๋อผม
คุณเซ็นอะไรไป
ผม
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ผมมาเซ็นสัญญาซื้อสนามกอล์ฟที่นี่ครับไม่ทราบว่าคุณมีปัญหาอะไรกับ
ผมไม่ได้เกี่ยวสนามกอล์ฟกับคุณเลยครับแต่ผมเป็นนักสืบ พ่อผม
พ่อคุณเป็นนักสืบเหรอฮะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเนี่ย
เรือไปถึงพ่อผมด้วย
เฮ้ยมันเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจนะครับคุณ
ผมไม่ได้มาเกี่ยวสนามกอล์ฟแต่ว่าคุณ
ชามชามเท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าชามใหญ่ขายยี่สิบห้าบาท
ครับ
ครับ โอ้โหมือพ่อผมไม่เคยว่างนะครับผม
โอ้ยขายดีเหรอครับ
นวดแม่ครับ
ไอ้นี่
เมียคุณให้ผมมาเป็นนักสืบสืบว่าคุณน่ะมีกิ๊ก
ผมทำอะไรผิดครับ
คุณไปกินยาปลุกอารมณ์ ตอนนี้คุณไม่มีสติแล้ว
แต่ผมไม่รู้เรื่องครับ
ผมไม่รู้เลยฮะ
ผมไม่รู้เรื่องจริงครับ
จับถ่ายคู่เลยฮะจับถ่ายนั่งคู่กัน
ถ่ายเรื่องอะไร
ถ่ายเรื่องอะไรครับ
นี่ยายาปลุกอารมณ์เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เมียคุณดู
เฮ้ย
ยา
เฮ้ยผมไม่ผิดนะครับ
อย่าตกอย่าตกใจหนูนะรู้ป่ะอย่าตกใจ
เงยหน้าขึ้นนิดนึงครับ
กอด
ผมกอดไม่ได้ครับไม่ใช่
เขากอดทำไมครับผม
นับมา
ไม่ใช่แฟนผมครับ
อย่า พูดเลยนับหนึ่งสองสาม
อีกนิดครับดีครับ
มือมือหนึ่งสองสาม หนีไป
ไอ้นี่มันเล่นเต็มตัวจริง
ๆพอแล้วครับพอแล้วครับมาถ่ายเลยเนี่ย
ๆนี่คุณมาสืบว่าเขาเป็นคนที่มีเมียน้อยมีกิ๊กเหรอครับ
เขาทิ้งลูกทิ้งเมียครับไม่เคยเข้าบ้านเลยคุณ
ทำไมคุณเป็นคนเลวอย่างนี้
ฮะที่ไหนคุณมาพูดคุณธรรมะ
ไอ้น้อง
ผมต้องการคนช่วยเหลือผมด่วนใครก็ได้ผมจะให้รางวัลอย่างงาม ใครก็ได้ช่วยผม
หยุด ทักทักทักเขาหน่อยเจ้า
เสียเวลากับมันมากพอแล้ว
ไม่ไม่ทักไม่ทักเรื่องปืนเหรอพี่
ไม่ทักไม่แท็กแล้ว
วิ่งมาตายแท้
ไป
ยังไม่ได้พูดเลยนะพี่
เข้าไปแล้วพุธหน้าค่อยว่ากันใหม่
เฮ้ยข่าวไปเลยนะ
ตายไง
ที่รัก
คุณหลงกิ๊กไป
เฮ้ย มันมันไม่
สนามกอล์ฟให้ผู้หญิง
มันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะ
ไม่ใช่
พ่อไม่ได้นอกใจแม่
ไหนนะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับในที่สุดพิษรักแรงหึงครับคุณส้มยิงสามีตัวเองซะแล้วแต่ดูอาวุธของเธอสิครับ ช่างคิดเนาะ อ้าวแล้วใครมารุมด้วยนั่นครับจะมาซื้อสนามกอล์ฟเขาแท้ๆครับ นายกสมาคมคนรักครอบครัวทนไม่ไหวครับตืบซ้ำซะเลย
ที่รัก ผัวขอพูดอะไรสองสามคำผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่กิ๊กของพ่อ
ไม่ใช่กิ๊กอะไรฮะขายสนามกอล์ฟเอาเงินไปเปลือผู้หญิง
ใช่ไหม
มันหลอกมันมอมยาพ่อและให้พ่อเซ็น มันสมรู้ร่วมคิดกันพ่อรักแม่พ่อไม่เคยนอกใจแม่เลย ตลอดแปดปีพ่อรักแม่มาตลอด
ความลับเปิดเผยแล้วครับ
พ่อไม่เคยนอกใจแม่
แล้วนี่ จริงหรือเปล่าวางแผนหลอกผัวฉันใช่ไหม
วางแผนครับ
บอกมา
โอ้โหเห็นอาวุธครับถึงกับต้องสารภาพเลยครับ
ไม่ใช่ครับคือนี่เลขาของผมครับคือเขามาให้เอกสารมาเซ็นเฉยๆแล้วก็มอบเงินทั้งหมดนี้ให้กับคุณและครอบครัวครับผม
โอ้จะเซอร์ไพรส์ครับ
แล้วพี่ไปยิงผัวฉันทำไมอ่ะ บอกให้เจ็บมือยิงผัวทำไมอ่ะ
พ่อบอกแล้วนะพ่อรักแม่คนเดียว
พ่ออย่าเพิ่งตาย แม่จะฆ่าตัวตายตายตามพ่อไป
ไม่นะแม่แม่
โอ้โห ดูท่าฆ่าตัวตายเลยสิครับทุรักทุเลได้ดู
ผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับผมว่ากั้นใจตายเถอะครับ
ไม่ได้ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่ฆ่าผัวฉันฉันอยากตายปืนกระบอกเดียวกัน
โอ้โหเธอเป็นคนมีเหตุผลจริงๆครับพยายามจะยิงตัวตายด้วยปืนกระบอกเดียวกัน
คุณไม่ได้คิดหลอกลวงเมียเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้หลอกลวงครับเงินทุกบาททุกสตางค์ครับผมขายอะไรได้ผมก็จะยกให้เขาหมด แต่ผมอยากเซอร์ไพรส์เขาครับ
นักสืบเสื้อม่วงของเราทนไม่ไหวครับส่งเคราะห์ซะเลย
โอ้ผมรำคาญมันแล้วครับ
ยังไงก็ตามครับคุณผู้ชมเรื่องในครอบครัวค่อยๆพูดค่อยๆจากันครับอย่าใช้อาวุธแบบคุณส้มนะครับมันยากจริงๆเชื่อผมเถอะครับ
ยุติธรรมมาก
นะยุติธรรม
อะไรนะยุติธรรมแต่เดี๋ยวนี้ไอ้พวกเรื่องน้ำส้มเอ้ยกาแฟเอ้ยเดี๋ยวนี้อันตรายมากนะฮะน้องๆหนูๆทั้งหลายเวลาใครเอาน้ำส้มใครเอากาแฟคนแปลกหน้ามาให้ชิมเนี่ยอย่าเลยนะ
ต้องระวัง
มันเหมือนยาสั่ง
ใช่